มีราศีไหนบ้าง นะ <coughs> ครับที่มีเกณฑ์พบรักโดย บังเอิญนะครับ โดยบังเอิญนะฮะ ยกตัวอย่างแบบในหนังนะที่ยกตัวอย่างไว้เจอกันบนรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นบางทีอาจจะไปเจอกันที่อื่นก็ได้มีเยอะแยะนะครับหรือว่าแม้กระทั่งไปทักทายกันใน สื่อโซเชียลมีเดียเห็นรูปเห็นอะไรเงี้ยไป add ไปคุยไปทักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็นไปได้นะสมัยนี้นะฮะอย่างที่เราเกริ่นกันไว้ทีนี้มีราศีไหนบ้างมาดูกันนะครับราศีแรกเลยนะครับได้แก่ชาว ราศี กรกฎนะครับใครที่ยังโสดอยู่นะครับโอ้โหมันอาจจะมาจากคนที่คุณไม่คาดคิดก็ได้อะ มันก็ดูบังเอิญมากเลยทีเดียวนะครับ ไอ้ความบังเอิญเนี่ยผมไม่ได้บอกนะว่าเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ มันแค่บังเอิญนะบางทีอาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้ นะครับเพื่อนเก่าเพื่อร่วมงานเก่าเคยร่วมงานกันตรงนี้แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเอามาเจอกันโดยบังเอิญอีกทีหนึ่งแล้วมาคุยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นไปได้ผมขอใช้คำว่าบังเอิญแต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่อาจจะเป็นคนหน้าเก่าหรือคนหน้าใหม่ก็ได้นะครับในกรณีนี้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎใครที่ยังโสดอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็พยายามเปิดตัวนิดนึง เปิดตัวคืออะไรล่ะไม่เก็บตัวไม่ปิดตัวนะครับเพื่อนฝูงเพื่อนเก่าสมัยนู้นสมัยนี้เพื่อนที่ทำงานสมัยนั้นสมัยนี้ชวนเชิญไปไหนเนี่ยก็ลองไปพบปะดูบางทีมันก็อาจจะเจอความสัมพันธ์อะไรที่แบบเป็นแบบนี้โดยบังเอิญก็ได้นะครับแล้วมีโอกาสพัฒนาเป็นความรักได้ต่อไปสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับขอให้เปิดตัวเองนะครับอย่าเก็บตัวมากจนเกินไปนักนะครับช่วงนี้นะฮะแล้วก็จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จริงๆช่วงนี้ต้องบอกว่าดวงคุณเสน่ห์แรงฮอตด้วยนะแต่คุณจะรู้ตัวหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ นะขอให้โชคดีนะคนราศีกรกฎนะครับอีกราศีหนึ่งครับ ที่ มีโอกาสพบรักโดยบังเอิญนะครับนอกจากกรกฎแล้วนะครับก็มีชาวราศี กันครับผม <laughs> ชาวราศีกันเนี่ย โอเค ถ้าใครโสดแล้วไม่มีแฟนนะ เดี๋ยวคุณ มาเหยียบหน้า ครีเอทีฟรายการเราได้เลยนะครับ <laughs> เราเล่นนะเอางี้ นะฮะท่านผู้ชมนะฮะใครที่เกิดในราศีกันเนี่ยโอ้โหจังหวะของคุณมาแล้วนะครับ ผมขอใช้คำว่าบังเอิญเหมือนกันนะคืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่มันเป็นไปได้ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่นะครับแต่ดวงคุณจะฮอตคุณจะมีเสน่ห์แรงมากเลยทีเดียวนะครับจนคุณ ไม่คาดคิดอะว่ามีคนแบบแอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่มากขนาดนี้อะไรแบบนี้นะครับแล้วถึงเวลามาได้คุยกันมากขึ้นเหมือนกับว่ามันรู้สึกแปลกๆกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย นะราศีกันน่ะจะฮอตนะ มีโอกาสพบรักมีโอกาสมีแฟนโดยบังเอิญนะครับหน้าเก่าหน้าใหม่เราไม่พูดนะครับแต่ว่าดวงคุณจะฮอตเสน่ห์แรงมากเลยนะครับและคุณก็จะมีความราบรื่นนะครับตามมานะแต่จะถามว่าไม่มีอุปสรรคเลยเป็นไปได้ไหม ไม่ได้มันมีอุปสรรคเหมือนกันแต่ว่าคุณจะ ผ่านมันไปได้นะครับกับความรักครั้งใหม่ตรงนี้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขนะคนราศีกันนะครับ อีกราศีหนึ่งครับสุดท้ายนะฮะสุดท้าย เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับราศีนี้ ได้แก่ชาวราศี พิจิกครับโอ้โหเผลอๆปุบปับแต่งเลยนะครับนี่ไพ่คู่ขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับนี่ พระรามกับนางสีดานะครับ เมื่อกี้ก็มีการแซวเล่นกันไปบ้างนะ บางทีตอนนี้โสดอยู่ปุบปับเอ้าเจอกันอีกทีปีถัดไปจูงลูกออกมาแล้วอุ้มลูกออกมาแล้วนะฮะมีการแซวกันอยู่เพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่ราศีพิจิกนะครับคุณมีโอกาสพบรักแบบปุบปับลงตัวจะด้วยเหตุประการใดจะด้วยเต็มใจหรือไม่เต็มใจเนี่ยเรายังไม่พูดนะ หรือว่าเขาเรียกลักษณะแบบว่าตกล่องปล่องชิ้นหรือว่าแบบอารมณ์พาไปเหตุการณ์พาไปอะไรเงี้ยนะครับเป็นไปได้ที่คุณจะมีแฟนมีคู่รักนะครับโดยแบบปุบปับกระทันหันนะครับโอ้โห นะคนนี้ถือว่าก็ฮอตมีเสน่ห์แรงไม่เบาเหมือนกันนะครับบางทีเสน่ห์ของชาวราศีพิจิกเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างหน้าตานะ มันเกี่ยวกับ การพูดการจานะครับหรือว่าบุคลิกความมั่นใจของคุณเนี่ยตรงนี้คุณต้องสร้างความมั่นใจดีๆนะครับแต่งกายนะครับให้ดีนะครับคุณมีโอกาสดีๆขอให้มีความสุขนะครับชาวราศีพิจิกนะครับ สามราศีนี้ขอให้โชคดีนะครับกับความรัก วันนี้เวลาของเราก็หมดลงพอดีนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการตลอด2ชั่วโมงนะครับพบกับรายการผ่าดวงรับทรัพย์ได้ในวันจันทร์และวันพุธเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทางสถานีไทยทรูวิชั่น358 ครับวันนี้ผมอาจารย์ทิพยานศาสตร์แห่งไพ่พรหมยานต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ